มีแค่กูกับไอ้ตี้แค่มีแค่บูยา ไอ้ไอ้กุติ
นะ
ไอ้ดูไอ้กุติ
สวัสดีครับพี่น้องเสริมอาวุธกันหน่อยครับวันนี้
ไม่มีใครบูยาเลย กูเก้าบูยาละ
ไป ที่ไร่มะขามไปดูมาแล้วครับไม่มีมะขามครับ
ใจถึงร้อยบูยาไม่มีถ้าร้อยบูยานี่คือจะตื้อเป็นปีเลย
ก็เจอ หนูอยู่ประมาณสัก ขวยสองขวยครับใส่ทิ้งไว้แล้วประมาณสักยี่สิบกว่าหลังครับ
สิบหมูย่างนี่ก็ตึงมาละ
ก็สิบบูยาละ
สิบ
ดาว
สิบสี่สิบห้าหลัง
ตาย
ก็จะทำ ไปดูเพิ่มอีกครับ เดี๋ยวก็ไปดูไม้อื่นด้วยครับวันนี้ กะว่าลงเต็มแม็กเลยครับวันนี้
ไอ้ตาแรกกูแค่ลืมซื้อปืนเท่านั้นแหละ
อาจารย์ไหนอาจารย์ไหนทำบ่วงพักแล้วเหรอ
ฮะ
ได้กี่หลังแล้วทำบ่วงวันนี้
ไปหลังแล้ว
หลายหลังแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นบ่วงลวด
เป็นบ่วงลวดใช่ไหมได้มาร์กไว้เปล่าว่า
ฮะ
ของไหนทำอ่ะ
ทำไม
จำได้หรือเปล่าของใครของใครของใครทำบ้างอ่ะ
จำไม่ได้
อ้าว เราจะรู้ได้ไงว่าใครทำหมันไม่หมัน
ไม่รู้ครับ
มีในของไหนกับของลุงเกมแล้วเนี่ยใครจะหมานกว่ากันอ่ะ บ่วงลวดทำไปชุดหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ชุดนี้อาจารย์เกมจะทำเป็น บ่วงดีด ลอง บ่วงกระเทย บ่วงดีด นี่นะครับพี่น้อง บ่วงกระเทย
ถ้าใครรอดคือแบบโคตรโหดอ่ะเนี่ย ดูไอ้นะใครรอดคือแบบโหด มันไม่ทำเราย้าย
ส่วนมากมันมีแต่หนู
ไอ้ซองพวง
เหลือแต่ตัวเล็กๆครับพี่น้องหนูครัวตัวเล็ก
มาพร้อมกัน ไอ้บัวไม่มี ไอ้รอดปะ
กูไม่รอดตั้งแต่มีทรงพวงแล้ว
หนูพุกตีนต่ำ
นอกจากผู้เล่นใหม่
เฮ้ย ไอ้เนี่ยนึกว่ามันถูก
ใคร ใครแม่งโดน ใครแม่งโดนบอทฆ่านี่ โคตรสัตว์ แต่ไม่ใช่ตอนกลางคืนนะตอนกลางวันอ่ะ แต่ตอนกลางคืนนะไอ้เหี้ย
ชุดนี้จะทำเป็นแบบนี้ครับ
เออ
ก่อนนี้แบบ
เห็นบ้าวิ่งโคตรอย่างเร็ว
บ่วงลวดธรรมดา
สับปืนได้ด้วย
เดี๋ยวไปดูกันครับแบบไหนจะหมานกว่ากัน คอยติดตาม เย็นนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ อ่ะครับพี่น้องดักหนูครับ ก็ พอดีมาดูมะขามที่ ไร่นะครับ มันยังไม่สุกเลยครับพี่น้องมันเป็น มันติดช้ากว่าคนอื่นครับก็น่าจะสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์นู่นครับกว่าจะแก่ มาดูแล้วครับก็มาเจอทางไว้อยู่สอง สองไม้สองขวยครับ ก็จะ ลองดักกับอาจารย์เกมดูครับอยู่บนไร่ครับ ก็ชมบรรยากาศครับ ในไร่ นี่ใกล้เขาใหญ่เลยนะครับเขาโน้นเขา พิษณุโลกเลยนะครับ เขาภูทับเบิกครับนู่นนะครับเขาใหญ่เลยครับ นี่ก็เป็นสวนไร่ครับเป็นนี่เป็นไร่ข้าวโพดครับ เมื่อก่อนเป็นไร่ มะขามหวานครับลุงเขาตัดหมดแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูนะครับ อาจารย์เกมลงแล้วครับ นี่ครับอาจารย์ โอ้ นี่ครับ
เราเหยียบยาเมื่อคืน
น่าจะมีตัวครับพี่น้อง ไร่ไร่ข้าวโพดเก่าครับ เดี๋ยวมาติดตามครับคืนนี้เดี๋ยวผมว่าจะมาดูให้ได้ครับเดี๋ยวมารอดูพรุ่งนี้เออคืนนี้ ว่าจะได้ลุ้นไหม ไปติดตามครับ นะครับพี่น้อง ที่ผมมาดูเมื่อเช้าครับแล้วก็ดักไว้ดูครับพี่น้องครับ มากินมาเดินตอนกลางวันเลยครับพี่น้องครับโอ้ยฟุกแล้วพี่น้องตายเลยแดดร้อน เฮ้ย เอา มาดักกันแล้ว ดักทิ้งไว้มาดูตอนเอ้ยมะขามตอนเช้ากับพี่น้องมาดักทิ้งไว้โอ้มันหากินกลางวันด้วยครับหนูครัวเดินทั้งนั้นเลยครับ
มีแต่รุ่นนี้นะ
โอ้เอาแล้วครับหมานแล้วครับวันนี้ครับเราครับ เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเย็นอีกทีครับพี่น้องครับโอ้ยยังดีแล้วดักทิ้งไว้เมื่อเช้านี้ครับกับเดี๋ยวได้ตามคืนนี้ครับ ครับพี่น้องบรรยากาศยามเย็นครับ ดูครับโอ้โหโฟม ขาวเต็มเลยครับล้อมไม่หมดเลยครับ <laughs> หรือว่าจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่าครับเดี๋ยวคืนนี้มาดูกันครับ มาครับพี่น้องตัวแรกครับ ไม่ได้ติดบ่วงนะครับ <laughs> หนังกระติก <laughs> โอ้ยใหญ่จัดเลยพี่น้องครับ วิ่งกันในพันเลยครับโอ้ยตายแล้วหลอดบ่วงหมดครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องอยู่บนไร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ <laughs> ได้สักกี่ตัวครับ ติดตามตอนไปครับโอ้หนูครัวมีแต่ลูกหนูนั้นเลยครับบ่วงจะติดหรือเปล่าครับวันนี้ เดี๋ยว ต้องลองดูกันครับพี่น้องติดตามตอนต่อไปครับ ครับพี่น้อง ได้นกคุ่มไปตัวนึงครับพี่น้องอาจารย์เจมเล่นไปแล้วครับ เอา ติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ หนังสติ๊กอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง ครับติดตามต่อไปครับ นะครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าครับมา ดูหนูกันครับ เมื่อคืนนี้มาดูก็มีวิ่งชนอยู่ครับพี่น้องตัวมันเล็กเหลือเกินครับหนูครัว ดูลุ้นเช้านี้ครับว่าจะได้สักกี่ตัว นะครับอาจารย์เกมเจอแล้วครับ ตัวโอ้โห
ไม่มีรุ่นนี้
ตายครับมีแต่รุ่นนี้แล้วครับน่าจะมีตัวเดียวครับพี่น้องครับ
พ่อเก็บมาแล้วพ่อไม่ได้เก็บโฟมเก็บโฟมมาแล้ว
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยครับ
ปล่อยนะครับ ปล่อยมันไปเลย
โอ้ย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 
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยว
เขาอยากเขาอยากไปแล้ว
เดี๋ยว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 
อยากเห็นหนูมันจะไปไหวขนาดไหน
จะทำยังไงไม่ให้มันกัดนั่นนั่นนั่น เดี๋ยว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 
ไม่ได้แทงหรอกนะ มันกัดเหรอ
มันกัดเลย
เฮ้ยก็อยากมันกัดไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยโฟมอยู่ตรงนั้นอีกอะทำไมมันอยู่ไกลจังเลยไกลกว่าเพื่อนอีก
ไหนวะ
เนอะ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวกูไปเอาตรงนั้นเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยไปเลย
อ่ะลุงเอ
เดี๋ยว
โฟมวางไว้นี่เด้อ
เดี๋ยว
พ่อตรงนั้นพ่อเอายังอ่ะ
ตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้น ก็หมายไว้ดูนกเฉย
อ๋อ
นี่คือการปล่อยหนูอย่างช่ำชอง
ลอกได้บ่ล่ะ
ลูกหนูครัว
อืม
ตัวน้อยติ๊ด
น่ารัก
อืม
มีแหงนิ่งบ่
รอดบ่ ไปยอกได้
รอดไหมเอ่ย
เอาขอฝืนหน่อยเว้ย
เอา
เอา ไป โอ้ตัวใหญ่นี่
อันนี้อยู่มันเจอไหม
โอ้ โอ้มีแต่หนูท้องขาวนี่หรือเปล่าวะ
จะล่วง จะจับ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 
อืม อ่ะโอเคโอเคเอาตัวใหญ่ครับเดี๋ยวขอจัดการก่อนครับ
เย็ด
นะครับพี่น้องมาดูหมายเดิมครับซ้ำหมายเดิมที่หลุดไปครับ อาจารย์เกมมาเจอแล้วครับ อ๋อนั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้วครับ ไอตัวนี้ที่หลุดไปหรือเปล่า โอ้หนูพุกหนูพุกหนูพุก นะครับ
นี่ไม่มีอ่ะ
หางจับหาง
เละมันไม่มี
อ๋อออกจริงๆครับมีลวดไหมมีลวดสองอันไหม โอ้ใหญ่อยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยปลดกันครับ สองตัวแล้วครับหมายนี้ครับ
ตรงนี้มันแป๊กๆวะ
สูตรบวงอาจารย์ไหนครับ
เอ๊ะ
นะครับสำหมายเดิมได้หนึ่งตัวครับพี่น้องหายไปหนึ่งหลัง
หาไม่หลังจริงๆเลยนี่
ไม่รู้ว่าหายไปยังไงครับลอยพันเตียนลืมเลยหาไม่เจอ
หาไม่เจอเลย
หาเรื่องเลยงานนี้ตั้งแต่
เขาเขาก่อนไปแค่ลวดเขานี้ไปทั้งคัน
มี อันนี้ไปทั้งคันเลย
ไม่เจ็บเสียงหมดเลย
ไม่รู้ว่า มีตัวอะไรเอาไปกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับพี่น้อง
เมื่อคืนลูกเอ๋ได้มาตรงนี้ไหม
เมื่อคืน ไม่ได้มาตรงนี้มาไหม เมื่อคืนนี้เราได้มาไหมเมื่อคืนนะ มาเมื่อคืนนี้ก็มา อีเห็นหรือพังพรเอาไปกินแล้วหรือเปล่า
ไม่มีตัว
เออหรือไม่ก็แมวมันมีแมวอยู่ตัวหนึ่ง
เหรอ
เออเมื่อคืนนี้ลุงเจอแมวอยู่ตัวนึงอยู่ตรงข้างทาง
สีอะไรอ่ะ
ไม่ไม่รู้สีเห็นแต่ตามัน
ใช่เหรอ
อืม
หนูก็เคยเห็นนะ
เออเคยเห็นนะ
แต่แต่หนูเห็นเป็นสีส้ม
ใช่
อุ้ยเหมือนกันเลยเหรอ
ครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านพร้อมกันครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้อง
สรุปผลงานครับพี่น้อง
ผลงานสองตัว
วันนี้
เฮ้ย
ห้าตัวครับ
ห้าตัว
แต่เมื่อเช้าได้สองตัวนี้ครับ
เอาขวดใส่
เมื่อคืนได้หนึ่งตัวครับได้ตอนเย็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็นกครับ
ใส่ขวด
ห้าตัวครับ หลุดไปสอง
เกือบจะได้เจ็ด
เกือบจะได้เจ็ดแล้วพลาดไปแล้วครับฝีมืออาจารย์ในแก้ตัววันนี้ใช้ได้อยู่ครับบวง
เก็บใส่
แต่ก็ยังขาดไปหลังหนึ่งอีก ยางขาด
ยาง
อ่า
ยาง
แม่ยายบอกให้เก็บรถ
ตัว
จอดแม่ขวางทาง
เอาน้ำเหลือ
เก็บเก็บขวดเบียร์ใส่ในวางนั่นอีก
ไซส์มันมีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยครับ ที่อยู่ในเกาะนั้น
ไม่เกี่ยว มีแต่ไซส์กลาง
มันมีแต่ไซส์อย่างนี้โอเคหน่อย
ใส่ให้หมดเลย
ใหญ่
ที่พ่อมึงซื้อมา
คืนก็ได้นกคุ้มมาตัวนะครับ
เออ
ๆรู้สึกว่าตอนนี้
เอาไปขายมันจะได้ขายเป็นลัง
หนูเจริญอาหารอยู่
มันจะไม่แพงหน่อย
น้องไนท์ทำอะไรกินอีกวะเนี่ย
ยกไป
วันนี้
ยกไปโน่นอีก
มันเป็นต้มยำหอยนางรม
เอ๊ะ
วันนี้คิดเมนู
ทำอะไรกินอีกเนี่ย
ด้วย
หนูเนี่ย
เหมือนเมื่อวาน
เก็บใส่ให้หมดใส่ลังไว้
หลับเนื้อ
ให้มันเต็ม
ครับ วันนี้ก็คงจะไม่ถ่ายเมนูให้พี่น้องได้ชมครับก็ฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับหลานยายลานเสล่าและพาทำ ติดตามคลิป ใหม่ต่อไปนะครับฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
เต็มยัง ฮะ
มาชมกันใหม่ครับคลิปหน้าจะมีผลงานมาให้พี่น้องดูหรือเปล่าครับ
เต็มยัง
ทำอะไรกินครับพ่อครัววันนี้
นี่ลาบนะ
ลาบเนื้อครับพี่น้อง ครับพี่น้องหนูเราได้มาเมื่อเช้า ทำเสร็จแล้วนี่จะสูตรไหนอีกเนี่ยอาจารย์ สูตรเดิม
ยังไม่รู้เลยอันนี้
อ้าววันนี้หนูไม่สนแล้วครับพี่น้อง <laughs> กินลาบเนื้อแล้วครับ
ไปอีกแล้วนะ
ไปไหน
ไป
ไกลแล้ว
ยางมันแห้งๆแบบนี้ ตัวเกมให้ทางนั้นนะเอาละ
ไหน
งูนะ
อ้าวอาจารย์เกียนบอกยังบรู้บ่ส้นเลยอ่ะอีได้รับอย่างเดียวเลยอ่ะ จะผัดกะเพราย่างให้น้อยมั้ง
กินมื้อนี้เลย
แล้วแต่ทำมากินเอาใส่ตู้ไว้ก่อน ใส่ตู้ไว้แล้วพรุ่งนี้ มือค่อยผัดให้มันก็ได้ วันนี้จะกินเนื้อก่อนอ่ะ
เก็บไปแล้ว
มาครับพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับ ลาบ โอ้โหแดงเถือกเลยครับ
ช้อนใส่ต้มนู่น
ต้ม อะไร
นั่งดีๆนั่งดีๆให้มันเต็มกันให้มันพอนั่ง
วันนี้ วันนี้อาจารย์นายไม่กิน
ตั้งโยะ
หนูเลยวันนี้เปลี่ยนกินเนื้อเลยนะ
ยังยังยัง
กินเนื้อไปไหนหมูหนูไปไหน มาครับพี่น้องกินข้าว พร้อมกันราบเนื้อครับ
ขยับไปไหนอะ
มาอย่ามาอย่ามาลุงเกมมา
จะมาหาลุงเด่นนี่นั่งไว้
อย่าไปอย่าไป
ให้ปู่มานั่งนี่
ขยับขยับ
ขยับขยับขยับ
ขยับ
วันนี้กินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันรอทีหลัง
ขยับกล้องก่อน
อยู่ทีหลังหมดเด้อ
อ้าว ฝนมันได้เข้า
ไม่ยกกับเพื่อน
เอาไหนนี่
เอาเลยอะ
ครับ
ไม่เออโรงพยาบาลนะ
มากินลาบเบียร์แล้วนั่นไปดู
เอา
ไงน้องคน อร่อยไหมโอ้กินลาบเลือดเลยเหรอ ฮะ โอ้ ยอดเลยวะ นะครับกินข้าวพร้อมกันครับพี่น้องขออนุญาตกินข้าวครับ
วันลุงนอนเสยเนี่ย
ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับร้านยาลันสาราและพาทำเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ